เมื่อศาสนาพราหมณ์แบบขอมโบราณและชุมชนดั้งเดิมร่วงโรยไป จนทิ้งให้ปราสาทขอมรกร้าง ประมาณพุทธศตวรรษที่ 22 พระครูพลสมิทและเหล่าศิษยานุศิษย์ได้อพยพจากนครหลวงเวียงจันทร์เร่ร่อนตามลำน้ำมูลเข้ามาตั้งหลักแหล่งกระจัดกระจายกันอยู่กับชุมชนกูย ที่มีอยู่ก่อนแล้ว ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ พร้อมนี้ได้บูรณะองค์ปราสาทจากความเชื่อศาสนาพราหมณ์แบบขอมโบราณ เป็นแบบพุทธศาสนาซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการสร้างเพื่อสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัจจุบันเรียกว่าปราสาทบ้านโนนธาตุ โนนธาตุเป็นชุมชนที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยอดีตกาล และมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ผู้ปกครองชุมชนเป็นนายบ้านกุยซึ่งอพยพมาจากเมืองอัตตปือแสนปาง และนายบ้านลาวซึ่งอพยพมาจากบ้านโพนสวรรค์แขวงจำปาสัก ซึ่งนายบ้านทั้งสองท่านเป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ชอบทำบุญแจกทานให้ประชาราษฎรได้อยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า มีบริวารจำนวนมากมาย แต่ละคนต่างก็มีความซื่อสัตย์ต่อนายบ้านทั้งสอง พวกคนพาลนายบ้านทั้งสองก็ช่วยกันปราบปรามมิให้มีโจรผู้ร้าย และเป็นผู้ปกครองชุมชนโดยทศพิธราชธรรม พี่น้องประชาชนจึงอยู่กันอย่างสงบสุข
พี่น้องเอ๋ย โน่นธาตุนี้มีความเจริญยิ่งอุดมสิ่งใดหน้าหัวไห้สวนสองเอาล้วนฮักฮอกันดีแล้ว สามัคคีปองนองเสือผู้นำมีดาน ศรัทธาน้อมในพระพุทธบาท ฮีตข้องขาดบ่ได้ใจน้อมรักษา ซื่อสัตย์พร้อมหน้าเสียสละยิ่งใหญ่ ฮักสงบเพื่อให้บ้านเมืองได้อยู่เย็นโจรปล้นจี้ลักลอบเอาของบ่มีแค่แล้ว ชาวประชาเป็นสุขอยู่สบายหายห้อน พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ท่านในบ้านเล่าว ปู่ย่าตายายของพวกเฮาก็ได้ร่วมแห้งร่วมใจกันบูรณะองค์พระธาตุไว้ เพื่อเป็นที่เคารพบูชา ใครมีเรื่องเดือดร้อนใจ หรือขอพรบนบานศาลกล่าวก็สำเร็จตามวัตถุประสงค์ เข้าป่าหน้าน้ำปีนี้ก็อุดมสมบูรณ์ พี่น้องก็ได้เก็บเกี่ยวขืนเหล่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เข้าช่วงเดือน3ตามฮีต12คอง14ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเห็นเคยทำไว้ก็คือบุญเดือน3หรือบุญข้าวจี ท่านในบ้านเล่ามีความคิดเห็นว่าจังไหน
แม่นแล้วท่านนายบ้านกุย นี่ก็ใกล้จอมอมือเข้ามาแล้วเฮาสิเตรียมจัดงานกันจังไหนล่ะ
ตามที่ท่านทั้งสองเว้ามานั้น ข้อยว่าพวกเฮามีความโชคดีหลาย ที่ได้เกิดในยุคพระโคตมะพุทธเจ้า ปู่ย่าตายายเฮาก็ได้สืบทอดประเพณีอันดีงามให้ลูกหลานได้ยึดถือปฏิบัติฮีตคองบ่ให้ขาดดังประสงค์ตั่วล่ะพ่อ
ท่านในบ้านเล่า ขอยว่าอาณาบริเวณแห่งนี้ มีความเหมาะสมหลายเนื่องจากเป็นศูนย์กลางที่ติดต่อหมู่บ้านใกล้ไกลสามารถที่สิไปมาหาสู่กันได้สะดวก ข่อยคิดว่าสิไปบอกบุญหมู่บ้านต่างๆให้มาร่วมบุญนำกัน ท่านมีความคิดเห็นว่าจังได
ข้อยก็เห็นดีเห็นงามตามที่ท่านนายบ้านกุยเว้าคือกันล่ะ
ปีนี้คือสิม่วนเนาะท่านพ่อเพิ่นได้ไปบอกพี่น้องมาร่วมบุญกันหลายบ้าน แล้วเจ้าล่ะบ่บอกผู้บ่าวทางบ้านเมืองจันทน์มาซอยแหน่บ่พะยอม เดี๋ยวจักหน่อยก็สิให้เขาไปบอก เจ้านั่นบ่ต้องห่วงดอกจำปี
เอาละเอาละก็ขอให้ทุกคนนั่นแยกย้ายกันไปเตรียมสถานที่ เตรียมเขาเตรียมของแล้วก็เฮ็ดข้าวจีขนมข้าวต้มมาร่วมเฮ็ดบุญนำกันไปไป